วันนี้จะพามาดู จะพามาดู เออ มีด การลับมีดนะครับ มาดูนะ ไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ มาดูเฉย นี่ นี่คือมีดกรีดยางของผมนะครับ มันก็จะยาวประมาณเนี้ย ยาวประมาณ มีอยู่ เดี๋ยวก่อน มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าเล่ม ยาว อันเนี้ยใช้ประจำ อันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ยาวประมาณ หกสิบ เซน เอาไว้สอยยางสูงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าสูงทั้งหมดเลย ยางที่ผมกรีดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ วันนี้พอใช้เสร็จใช้วันต่อวันนะครับ รับวันต่อวัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ เมื่อคืนกรีดป่าเดียวนะครับ ตัวนี้ เราจะถูตรงนี้ แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ